สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ นี่ก็บ่ได้ลงทงลงทาเนาะค่ะ กลับมาแล้ว <laughs> ป้ามือสันวันดี พี่น้องมาหา อ้าว อีสานสะออนเดเด้อจ้าสวัสดีค่ะ คุณยายเล่
สวัสดีครับ
กับเพื่อนน้องนะคะ มา วันนี้เขาก็ได้เมนูอุ้ยหลากหลายชนิดหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
นี่ผู้
หลายหลาย
ฝาก
ใดมักจุ
ตอน
นี่
อันนั้นซอยจุ จุจะนี่เขาก็ให้งดๆแน่แล้วก็ด้นๆเทือเนาะค่ะ
จ้า
บัดนี้เขาก็ได้มีหมูกระทะเนาะ
ปลาเผา
กับปลาเผาป้าเพิ่นกับเผามาแต่ศรีสะเกษพุ่นได้อพี่น้อง
เขาแถวเขาแถว
<laughs> ของแท้เผาอีหลี <laughs> มาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้องกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมากินมาอยาก
รีแลกรีแลกอยู่โฮม
รีแลกซ์ด้วยกันเนาะค่ะแซ่บๆมิตรภาพที่ดีก็จังซี่แหละค่ะพี่น้อง
เอา
มีเวลาก็ไปมาหาสู่กันบ่ได้ หากันโดนเฮ็ดบ่ออกก็บ่ได้เห็นกันบัดทีนี้ก็ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ หน้าว่าง เออว่างจากเวียกจากงานเฮาก็มาหากันคือเก่าเนาะค่ะ
เสาร์อาทิตย์
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันค่ะมื้อนี้
มาจ้ามา
ต้องมาตัก
กันจ้า
ตักอันนี้มาเด้อ
ยังมา
มาเด้อจ้าพี่น้อง
ไปแป้งสอนมาให้แม่ได้ลูกชาย
จุนำกัน
สอนมาให้ลูก
กินหลายอย่าง
กินน้ำกัน
แซ่บแซ่บแป้งสอนมา สอนยายปวดหัวว่าบ่
นานๆมีที
นั่นไฟดับอีกแล้ว
กินเลยทีนี้เราจะไปอยู่บังใดวะ กูกู
มีขี้หมูใส่จาน
อ่ะ ถ่ายเลยกินเลย
กินแซ่บ
กินใส่ไหม
กินแล้วสิพาพี่น้อง
ไม่แซ่บก็แซ่บ
กินแล้วจะพาออกไปเก็บผักนะจ๊ะ ทีนี้
ยามกินกับมึงเนี่ยเด้อพี่น้อง อย่ามึงแต่ตอนลงทงเลย
อย่ามึงจะต้องลงมามันเหนื่อย
แซ่บจ้าแซ่บแซ่บ
หมอหาสิตาย
โอ้ยไปหานำหาหอย เหนื่อยอยู่ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง สมมติหูสึกว่าสิขายดีอยู่แสบ
แม่นพ่อ
แซ่บแซ่บจ้า
ฝีมือเราเอง
เปิดร้านไม่ยังนะ
เปิดร้านได้อยู่ เขากินอิ่มแล้วจังหน่อยจังสิพาพักกันไปเก็บผักเนาะพี่น้องอันเดียดอ่อนๆพุ่นละ ต่อเลย
อาหารย่อยพุ่นละ
จ้ะอาหารย่อยก่อน
กินให้เมดก่อนพี่น้อง
แสบๆด้นๆที่พอกันค่ะ
เมียนให้เมดก่อน
มาเยี่ยมยามลังเทือเฮาไปพุ่นลังเทือเราอันทั้งพุ่นมาผีสินะคะ
เออ
เวลาเพิ่งจ้างเงินนะพี่นางก่อน
ด้นๆได้พอกันเทื่อนึง น้องหลังจากที่กินน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะค่ะ
บ่เอาเลยมือ
บายคล้อย
ปกไว้จุด บ้านจน
โปกไว้จนดอกยังไง บายข่อยแล้วนี่ออกมาตัดกระหลำจ้ะ
อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกงาม
ตัดเลยยายตัดจำเลย
ปาดเบิ่ง
ตัดข้างล่างข้างล่าง
ดอกใหญ่ดอกงามเด้อพี่น้องพี่ปาดผักสาวกรรณิกาคือดอกใหญ่ดอกงามแท้
นี่พากันมาตัดเด้อค่ะนี่แดดอ่อนละ4
แมน
โมงแรงละหางยัง ฮ้อนฮ้อน
ไปเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิคำทางเพิ่น
คุณ
ไป ตัดเลยนี่นี่นี่ดอกใหญ่ๆ
มันเป็นเลขาเด้อมัน
อืม
งานเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
อาดเบิ่งพี่น้อง
สวยงาม
สวยงาม ดอกใหญ่ๆเลยจ้า
อ่ะจงไว้ให้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ตัดพ่อเทือ มาทางแรงก็สิโสบๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมัน เหงาแดด
มาเยี่ยมมายามเพิ่นกับโอ้ยฝากเพิ่น
อ่อนเหมือน
โอ้ยเป็นตะลิเอาตั้งเสามันก็แข็งเด้อล่ะเนาะ
เมียน
จังค่อยไปแต่งเอา
แดดเนาะแดดมันแห้ง
แดดเพิ่นแห้งจังค่อยไปแต่งเอา
นี่ก็งามอยู่
จ้ะ
มาพี่น้อง ดอกกะหล่ำงามๆสวยๆเป็นตาแสบเลยนี่
สวยอีหลี
ตัดมานำต้นนั้นเออ
ตัดมาเลยยาย
ตัวนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่
ดอกตีสีดอก
มันดอกซ้อนได้นั่น
ดอกซ้อน
สามดอกคุณน่ะ ต้นหนึ่งสามดอกนี่ยายจือ นั่นก็ยังว่ามันสามดอกยายตัดบ่ถือต้นนั้น
เนี่ยยังอีกโอ้ยสี่พุ่นเด้อนั่นพี่ยังอีกอยู่พี่
โอ้ยนั่นมันดอกข้างๆตัดตรงนั้นเลยยายเออ
นี่ตัวนี้ แต่ออกหลายเนาะ
จ้ะ อ่ะตัดขนาดต่อเลยจ้ะพี่น้องหอนหลายเราเก็บแต่เห็ดพาละมา
บ่ถนัด
กับเก็บหน่อใหม่
ตัดผักนี่บ่ถนัดปานใด
รถออกเลย
ถนัดเก็บแต่เห็ด
แล้วก็ของเราอยู่ <laughs> อีสานสะออนเด้เด้อจ้ะพี่น้อง
มาเก็บผักใน
บ่ได้ฮักกันแต่ยามเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> มีหยังสู่กันกินค่ะ
มาคือเก่าละจ้า
จ้า <laughs> เมืองโฟร์แมนก็มีได้นี่
ยืนเบิ่ง
เอ้ย
บ่ถนัดเรื่องเก็บ
เทศให้อุ้ยบักเขือเทศก็งามงามค่ะพี่น้องสุกน้ำก็บ่ได้เอาไปให้สุกบ่ได้เด้ต้องเอาไปบ่มกล้าจิกกินเมิด
เก็บนี่ตัวน้อยใหญ่
จ้ะจักหน่อยก็สิเก็บบักเขือเนาะผักก็ย่างหลายอยู่เก็บบักเขือเก็บบักเขือเทศเอาเก็บบักเขือบัดนี้ค่ะต่อถ้าได้ก็เก็บเอาน่ะมองมือนี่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 ย่างใกล้ไปเลยดิ
ๆบักเขือเพิ่น
เก็บหน่วยได้ก็เก็บเลี้ยวเห็นน่ะ
บักเขือสาวกานิกาดกดกพี่น้องเอ้ย
นั่นนั่นนั่นหน่วยใหญ่
เดี๋ยวมายามเพิ่นเพิ่นให้เก็บบักเขือ
เก็บเอาโหลด เก็บเอาไปแจกพี่แจกน้องกินน้ำเนี่ยพิทักษ์ศรีสะเกษ <laughs> เวลาไปทางพุ่นกับบ่อึดแนวมาได้พี่น้องได้หลายคือกันเพราะว่าปูปลาหน้าน้ำค่ะยามอันนี้ก็ไปมาหาสู่กันจังซี่ล่ะนั่นไต่คู่นั่นในขาอั่น
ลีใบออกได้นี่
รีใบออกมันเดียวเห็นง่ายใหญ่เวลาเก็บ
บัดนี้มันคุ้มมาอีกแล้วได้ลีอีก
เขาเดียวมันอันนี้ สิสั่งมาอีกอยู่สิสั่งมาลงอีก อ้วนโตนอ้วนเตียนอยู่หน่วยคู่ก็มี
ให้ใบมันน้อยได้ที่จังมันสิบ่เป็นโรค
แม่นขันใบน้อยของมันสิบ่กิน เก็บเลยเก็บเลยจ้า เต็มคุไปหาบรอกโคลีบัดทีนี้พี่น้องไปะโอ้ยแดดบ่พรบ่ปดเลย ขันหาสีหาโมงแรงแล้วได้อนี่ เบิ่งพักก็กลายเป็นปลายหญ้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้ สิลงไหม รอตัดเบิดอยู่
ดอกใหญ่ทั้งใน
ตัดเลยจ้ะอุ้ยดอกไงที่เรา ตัดจำ ข้างล่างสุด
เออจังค่อยมาแต่งเอา
นี่ งามเลย มาพี่ ปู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 
ดอกใหญ่ป้าดดอกนี่คือมาคักมาเนี่ยแท้
ดอกอีพออีแม่ด้วยนั่น
เข้ามาเลย
ก้าวเข้าไปเลยยาย
เบิ่ง
<laughs>
โอ้ยดอกนี่
อลังการ
ดอกนั้นยังบ่ซ้ำทั้งพี่
ป้าด
โอ้ ย
ดอกใหญ่
สุดยอด มานี่ พี่
พี่
เอ้ยโอ้ย
พี่
สุดยอดเลยจ้า เบิ่งสิ
สุดยอดบรอกโคลีภาคอีสาน
บรอกโคลีอีสาน หวาน
ดอกใหญ่ๆ
หวานหวาน
นั่นดอกใหญ่
แซ่บแซ่บ นี่
แซ่บๆแซ่บๆบ่
จ้ะ
โอ้ยดอกใหญ่ๆ
ตัดลงต่ำๆใหญ่ อันลำมันปอกได้ นั่นละ
บ่เคยตัดบรอกโคลีเลยจ้ะ
เออ
เก็บแต่เห็ด
<laughs> ตัดแต่ขาเห็ด
สุดยอดไป
ตัดแต่ขาเห็ด
ได้บ่เนี่ย
นี่เด้ต้นที่ปกๆไว้อยู่นี่
นี่ดอกหนึง อันเอลี่เปิดมึง
นี่ โปแม่นก็มีได้มือนี้
ปาดเบิ่งสิ
เบิ่งติละ
เบิ่ง
ดอก นี่
ผักสาวกรรณิกาดอกใหญ่ๆพี่น้อง
เอา จัดเลยคุณน้อง
คุณน้องนี่เลย
นี่เด้
โอ้
นี่บรอกโคลีดอกใหญ่ๆจ้า
เขายืนอยู่นี่ ผีเด้อน้องอยู่ผีบ่แม่นบอกกะยายได้คุณน้องนี่ <laughs> น้องผู้ยืนเสื้อขาวๆผีเด้ออันนี้ก็สิแต่งกิ่งแล้วค่ะพี่น้อง
วันใหญ่ๆคือว่ากินคือล่ำมาแล้วคือว่า
เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพริกกันต่อ
ของฝาก พริกบ่แม่นพริก
พริก <laughs> แล้วก็สิไปเบิ่งของฝากจากสุรินทร์เนาะค่ะ ว่ามีอันใดแหน่มีอิหยังแหน่เดี๋ยวสิไปรวบรวมมึงว่าได้อิหยังฝากหมู่แหน่ อันนี้ยายบ่แม่นหมู่เด้อจ้ะ
ให้ละคนแบก
คนแบกนอน โอ้ย เบิ่งดอก ดอกหนึงกับพัด
โอ้ยดอกหนึ่งพัด กินอิ่ม
แม่นจ้ะ
พอเลยดอกเดียว
ผสมกับดอกขาวพัดกระเสียบคือกัน มีคนฝากยายมาซื้อนำ200ยุย
มาเห็นของเพิ่นงาม
จงไว้ให้ FC นำแน่เด้อ FC สั่งไว้ค่ากับหอมอยู่เด้อโอ้บอ
บ่
โอ้เพิ่นหารุ่นใหม่เนาะแม่นแม่นแม่น
หารุ่นไหน
นั่นนั่น มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง ดอกน้อยก็แซ่บดอกใหญ่ก็แซ่บรสชาติคือกันค่ะ
ดอกหน่อย
ดอกน้อยก็ได้หลาย
เฮ็ด
โอ้เฮ็ดได้แต่ดอกใหญ่ๆบ่
แม่น
ดอกใหญ่
มาของใหญ่
ๆอันใดก็ต้องใหญ่ว่ะ
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเหลือไปเก็บบักพริกอ่อนอีกจักหน่อยเนาะบักพริกแดงเฮาเก็บไว้ทาละค่ะ ยังได้อยู่ค่ะบรอกโคลี ยังเหลืออีกรอบสุดท้ายเนาะเฮ้ย <laughs> อีกน้อยหนึ่งเออ
เออหมอ
เออหมอ
มาเหมาเอาเบิดล่ะ มาเหมามาลักเอาไปเบิดล่ะเบิดละเด้อวะ
กะหล่ำดอกก็บดแล้ว นี่แหละค่ะ ไป เดี๋ยวสิไป สรุปยอดของผากเงาอยู่เหือนบ่ทนกินดอกใหญ่นี่ <laughs> ไป เดี๋ยวไปเก็บพริกต่ออีกค่ะไป อ่ะจ้าบัดนี้เก็บพริกค่ะพี่น้องพริกกระดกดกเบิง เริ่มสุกอีกละเก็บไปเมื่อนั้นเอง พริกอ่อนคุณยายไปเก็บฟังคุณ ดีกว่า หลายกว่า เก็บพริกเขียว ไปป่น
เขียวก็มีสุกก็มี
แดงเก็บแล้ว
สีแดงเก็บใบให้เพิ่นแหละแต่หมู่บ้านแล้วนี่พริกเขียวไปเก็บไปตื่มไปป่น หาอยากตำพริกแจ่วป้าหน่อยป้า ป่นปลาทูป่นกบป่นเขียดไปซะละเนาะ <laughs> พริกกะหน่วยงามงามปีนี้ยอมรับเลยค่ะว่าพริกปีนี้หน่วยงามปีกายว่าหน่วยงามแต่ปีนี้งามทั้งใหญ่ทั้งงาม เผ็ดนี่สุดยอดบ่ต้องเอาถึง
ได้เห็ดนี่ถือดาเลย
อืม
ได้เห็ดกับเขา
กินน้ำมองให้น้ำแล้ว
นั่น
อุ้ยต้องเอาน้ำมาเติม ต้องเอาน้ำมาเติมในกระป๋องสมันออกคืน เอาน้ำสวนนี่ก็บ่อึดแนวกินดอกพี่น้อง ปลูกไว้
สาวกนิกาปลูกแต่ว่า
ไม่เรื่อยๆค่ะปลูกไว้ไม่เรื่อยๆนี่ก็เริ่มห่อนแล้วถ้าเบิ่งสิเหลืออีหยังได้กินอีกแน่
หลายคักอีหลี
เอาตลาดไปเอาแต่ตอนมา
เอาตลาดไปหาแต่ตอนทางนี้มีแต่ผักเด้อว่ามีตอน
ได้มีตอนนะมาแล้ว
บ่ได้มีตอนนะมาแลกผัก ยังมารับตะกร้าพริกเหรอ
ได้อะไรนี่
ได้อะไรอ่ะ
ได้พริก
โอ้
สิกไปช่วยหิ้วเหรอ
เพิ่นว่า
มาหอดเหือนแล้วครับ เบิ้ง เมืองของครับพี่น้อง โอ้ย
ของฝาก จากสุรินทร์เด้อจ้า
แม่น
ไปศรีสะเกษ
งามๆเด้อจ้ะ
นี่คือหอยทราย
หอยงมเด้อครับนี่
หอยงมค่ะ
แม่น
อันนี้ถ้าจะสั่ง สั่งได้แบบจิ้มไป
แม่น
<laughs> แบบจิ้มไปเด้อค่ะ ลวกแล้วก็สิจิ้มข้างในให้ แต่ว่าหน่วยงามงาม
หน่วยใหญ่ๆงามๆ
นี่จ้ะ อ้วนๆเลยจ้ะ นี่ แต่ตัวนี้เอาฝากเพิ่นไปได้เนาะ เพิ่นไปมื้อเดียวจังซี้นะคะ
แม่น มีพริก พริกหนึ่งกระสอบ
พริกกระสอบหนึ่ง นี่ หอยเชอรี่สามกระสอบ
ปลาน้อย
นี่ของแซ่บ ปลาเนาะ ปลาจ่อม กุ้งจ่อม ได้ฝากยาย
หอยเชอรี่
สามกระตา
หอย
สามกระตา อันนี้ก็บรอกโคลี
นี่ครับ นี่
โอ้ย อย่าหลงตัวนี้เด้อนี่ บักเขือ
ของฝากเพิ่นหลายหลาย
จ้ะ ให้เพิ่นเอาไปแบ่งกัน แบ่งพี่น้องอยู่ศรีสะเกษนำแน่ แบ่งแม่แน่ แบ่งอันบอก
ว่าสิจบกับพี่น้อง เหลืออีกนี่
ลาไปก่อนนะคะพี่น้องนี่ ของฝากจากสุรินทร์
เออ หอย
หอย หอย อันนี้คือหอยทราย หอยลาย หอยกาบ
หอยรวมครับ
แม่นจ้ะ อันนี้เป็นหอยงมนะจ๊ะ
แม่น
แม่น
อู้ย นี่ก็หอยเชอรี่ ถุงบักใหญ่
มะเขือเทศ
บักเคอรี่ โอ้ บักเคอรี่แล้ววะ กะหล่ำดอก แตงกวาโอ้ย
แตงกวา บรอกโคลี
นี่อย่าหลงของแซ่บเลยนี่
ส้มปลาน้อยบ่
แม่น ส้มปลาน้อย
ปลาน้อยปลาจ่อมสั่งได้เด้อพี่น้อง
ว่าสิลาพี่น้องกับของกลับมาอีก ก็เลยบ่ได้จบพอเทื่อ
หลายค่ะ
เออ เสียเมือจั่งใดนี่
ลาไปก่อนเด้อจ้ะ
ลาอีหลีละบาดนี้
พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีอีกเนี่ย <laughs> ว่าสิหมดก็ยังมีงามให้พี่น้องได้กินอยู่
โอ้ย งามค่ะ
เนาะ
เบิ่งดอกนี่แม่
ดอกใหญ่
ดอกผู้ลูกผู้งาม ดู
ดอกใหญ่
สุดๆเลย
แต่มาเก็บตอนเช้านี่มัน
แม่น
สุดยอด ตอนบ่าย 20 บาทไทยสิ
เออ บ่มีแฮงบ่